ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับสายดำตามเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มีเกมใหม่ๆมานำเสนอนะครับ ไปต่อกันที่เกมผีเลยนะครับผม วันนี้ก็เติมเครดิตกันมาที่ สี่ร้อย บาทนะ เบ็ดห้าบาทพอนะครับวันนี้เบาๆกันก่อนเนาะ เปิดเทอร์โบมาเลยมาดูนี่ครับ สามสิบหมุนพอว่า ผีตาหวานของเราจะแจกที่เท่าไหร่มา ไปครับสวยๆต่อที่ A ครับสุดๆเลย นะดูรางวัลกันสวยๆ อืมสวยงามตามท้องเรื่อง ให้สุดไปให้สุด เอาดิเข้าไม่เข้ามา ดูเลยนะเข้าไม่เข้ามาลุ้นกันนะครับผม เอาเรื่องอยู่นะ มาครับไหลกันยาวๆไปเลย ไปให้สุดไปให้สุด ยังไงก็แตกนะผมบอกเลยเอาดิเอาดิ มา ออกที่สิบครับ สวยงามมากมา ต่อที่ K ครับผม ต่อที่ A กับ Q นะ ไงนะครับรับเงินรางวัลก้อนไปเลยนะวันนี้ รับอีก สองร้อยแปดจุดห้าสิบ นะครับผม กับผีตาหวานของเราวันนี้นะ เกมใหม่ของค่าย พี จี เลยนะครับผม ไปดิต่อที่ Q นะเมื่อกี้ ไปดิเอาดิต่อที่ K ครับ มาเมื่อกี้รวมนะโหต่อที่สิบกับ Q ครับสวยงามตามท้องเรื่อง ต่อที่ A ครับผมมาดูดันมาก ดูดันมากครับโอ้ยรับเงินรางวัลก้อนไปเลยนะ รับไปอีก สามร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับผม มาครับรอบนี้หมุน หมุนกันเองบ้างนะ เอาดิเอาดิ รับกันสวยๆไปเลยนะต่อที่ K ครับผม รับเงินรางวัลก้อนส่งท้ายกันแล้วนะครับ รับอีก ห้าร้อยยี่สิบสี่จุดห้าสิบ นะครับผม ส่วนวันนี้สายดำก็ขอจบเกมไม่เพียงเท่านี้นะครับผมโอกาสหน้าอย่ามาเจอกับคลิปใหม่กันต่อเนาะก่อนจากกันก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ